ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับ มื้อนี้มาเบิ่งงัวไทยของหนุ่มรถเข็นครับ มื้อนี้พี่น้องเพิ่นอยากฮู้ว่า เอาฮำให้งัวกินจั่งใด มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งให้กินแนวจั่งใด เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เพิ่นว่าว่าซั่นครับ มื้อนี้ก็เลยจะมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ เพราะว่างัวผมก็ให้กินแต่ฮำครับ อยู่นี่ ฮำกับเฟือง มื้อใดดูๆ แหน่ก็พ่อผมก็เอาหญ้ามาให้กินครับ ยามมื้อแลง ให้สามตัว สามตัวนี่แม่ลูกนี่กระสอบหนึ่ง แล้วก็สามตัวพุ้นกระสอบหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งครับว่าให้หลายปานใดต่อคาบ เอา เดี๋ยวให้น้องผมเฮ็ดให้เบิ่งครับ เอา ตักใส่ตุ้ย นี่ครับ เป็นฮำ ตักใส่กะละมังละสามถ้วย สี่ถ้วย ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ ต่อคาบ นี่ครับ ตักใส่แล้วก็ผสมน้ำ ฮำนี่ก็ซื้อมาสอบละ 115 บาทครับ สั่ง 20 สอบ เพิ่นเก็บเงินปลายทาง ถือว่าคุ้มอยู่ครับ แกะได้หลายมื้ออยู่ นี่ครับ แต่ละคาบ แต่ละคาบก็สิประมาณนี้ครับ เทน้ำใส่บาดนี้ เทน้ำใส่จนมันเป็นแล้วๆ พุ้นล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ เอาน้ำใส่ คันมันแข็งมันก็จะกินยากครับ ให้กินผงก็ให้ได้อยู่ครับ แต่ว่าต่างให้งัวกินน้ำนำครับ มันจั่งบ่แข็ง ส่ำคนนี่แหละครับ กินผงโอวัลตินในดอกกับซงน้ำ อันใดสิกินง่ายกว่ากัน ก็สิประมาณนี้แหละครับ งัวก็คือกันครับ บ่แตกต่างกันหลายนะครับ ให้กินประมาณนี้ เอาน้ำใส่ตัวพุ้นบาดนี้ ซงตัวพุ้น เออ ครับ คนให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นเหลวๆ แหน่จักหน่อย ให้มันดูดกินได้เลยครับพี่น้อง ให้งัวดูดกิน งัวก็จะได้กินเทิงน้ำกินเทิงฮำครับ ถ้าผู้ใดมีงบหลายก็เอาหัวอาหารผสมน้ำจักถ้วยหนึ่งก็ได้ครับ ก็ดีคือกัน แต่ว่านี่งบหน่อยครับ ก็เลยให้กินแต่ฮำครับ อันดับแรกก็ให้ฮำก่อนครับ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นโมง 2 โมงก็ให้ฮำ เอาให้ตุ้ย เอาวางไว้เทิงๆ อันนี้ล่ะ วางเทิงๆ โลด เออ นี่ครับ วางเทิงๆ นี่ล่ะ เออ แม่มันก็คือบ่ คือผูกไว้บัด ว่า เอามาซุกเป็นนี่ตุ้ย ซุกเป็นนี่จังหวะกันนะ นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ ว่า เอานี่ครับพี่น้อง เอาให้เบิ่งเลยครับ กินห้ำครับ งัวน้อยก็กินได้ งัวน้อยก็กินได้ครับ ให้กินห้ำแบบนี้ คือว่ายามมื้อเช้าให้กินผู้ละกะละมังแล้ว สามตัวนี้ก็จะให้กินสองกะละมังครับ ตุ้ยเอาตัวพุ่นไปให้แม่มันตุ้ย สามตัวนี้จะกินสองกะละมังครับ ตัวเถิกใหญ่ก็กินกะละมังหนึ่ง แม่ลูกก็กินกะละมังหนึ่งครับ แต่นี่เถิกน้อยนี่ เอา คือบ่หยับเข้าไปพุ่น เชือกมันสิถึงบ่ล่ะ หลังจากกินเบิดแล้วแล้วก็เอาเฟืองนะครับ เอาเฟือง เฟืองอัด เฟืองก้อนเฮาเนี่ยครับนี่ เอาใส่ฮางไว้เลยครับ เอาใส่ฮางไว้เลย บาดยามมื้อแลงมา ยามมื้อแลงมาเฮาก็ให้กินแบบเก่านะครับ แบบยามมื้อเช้านี่แหละครับ ถ้ามื้อใดมีหญ้าก็เอาหญ้าเสริมแหน่ กินห้ำแล้วแล้วก็กินหญ้า บ่ซั้นกินหญ้าก่อนก็จะกินห้ำครับ บาดนี้ก็ก่อนเฮาสิเมือนอน เฮาก็เอาเฟืองหรือว่าฟางนี่แหละครับ เอาใส่ฮางไว้เลยครับ งัวจะกินเองครับ กะมื้อหนึ่งก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณนี้แหละครับ ช่วงมันบ่มีหญ้า ช่วงมันหญ้าเกิดยากครับช่วงนี้ ปลูกอยู่ครับ แต่ว่าหญ้าเกิดยาก ลางเทื่อก็ตายแหน่ น้ำบ่ถึง ก็เลยต้องใช้เป็นห้ำเอาครับ ถ้าส่วนพี่น้องท่านใดที่มีทุน ซื้อหัวอาหารก็ดีคือกันครับ หัวอาหาร เอาเป็นหัวอาหารเม็ดครับ งัวจะอ้วนไว แม็ก 77 อ้วนไวแน่นอนครับ เอามาผสมกับห้ำ ให้ถ้วยหนึ่งเลยครับ แม็ก 77 ถ้าผสมกับห้ำนี่เหมาะสำหรับการขุนครับ แต่คันแม่พันธุ์ก็กินแต่ห้ำนี่ก็พอครับ กินห้ำครับ แม่ลูก น้อยๆ นี่ก็เลียไปนำแหน่ อันนี้ไปนำแหน่ครับ น้อยๆ นี่ เนี่ยหนังกำลังมาครับ มันก็ได้เดือน เอา คอติดละบาดนี้ ครับ กินดีครับ กินดี พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ แบบนี้ประหยัดงบครับ ถ้าเฮาจะให้อาหาร มันกะลงทุนหลายครับ ถ้าให้อาหารต้องเป็นอาหาร 21% จั่งสิอ้วนเร็วครับ แล้วก็ถุงหนึ่ง กระสอบหนึ่งนี่ก็อยู่ประมาณ 270 แต่ว่าที่ผมให้กินห้ำนี่คือมันเป็นงัวไทยครับ งัวไทยกินหยังก็อ้วนครับ กินหยังก็เก่ง กินหยังก็อ้วนครับ งัวไทยนะครับ งัวแม่นี่ก็กินเก่งครับแม่นี่ ตุ้ยมาเอามาให้มันอีกไงตุ้ย เบิดคราวเดียวครับแม่นี่ นี่ครับ เบิดคราวเดียวเลย เดี๋ยวเอาให้ใหม่ เดี๋ยวเอาให้ใหม่ครับ เบิ่งเถิกน้อยครับ เบิ่งเถิกน้อย กำลังตาฮักครับพุ้นน่ะ โคมผู้นั้นโคมผู้นี้ ส่วนงัวท้องก็ได้กินอยู่ครับ ได้กินหน่อยๆ บ่ให้กินหลายครับ งัวท้องนะครับ แม่ท้องแม่พุ้น ส่วนมากก็ให้นี่แหละครับ ผมก็ว่าสิเอาแม็ก 77 มาผสมให้ผู้นี้นะครับ ขุนไปนำ ไว้ถ้าขายช่วงลงนาครับ ช่วงสงกรานต์ ผู้ใดอยากได้ฮำกะเข้าไปในไลน์ ไลน์ผมกะ 0928023904 เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรหรือว่ารูปภาพเฟซบุ๊กของอ้ายเพิ่นที่ขายฮำให้ครับ สอบละ 115 บาท เก็บเงินปลายทาง นะครับ เถิกน้อยนั่นกำลังยาว กำลังเนื้อหนังดีครับ ส่วนแม่ แม่ก็กำลังเหลี่ยมขึ้นครับ นั่นไปแย่งแม่บ่บาดนี้ เบิ่งครับ กินดีครับ กินฮำ ถ้าเป็นหัวอาหารนี่ โอ้ย ก็สิบ่มีเงินซื้อให้กินหรอกครับ นี่นะครับ จั่งว่าอีกอย่างหนึ่ง งัวไทยนี่ เลี้ยงง่ายครับ กินง่าย เลี้ยงง่าย อยู่ง่าย นี่ครับ หลังจากนี้ก็จะให้กิน นี่ครับ ฟางอัด นี่ครับ เอาเฟือง เอาฟางให้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ลางเทื่อก็มีงัวของพ่อใหญ่เวทมาเปิดราคาอยู่ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม